มาเรียนสระอึกัน อ อสระอึ ออึอึ อีกครั้งนะคะ ออึอึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ดอ ดอสระอึ ดออึดึ อีกครั้งนะคะ ดออึดึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ตอ ตออึตึ อีกครั้งนะคะ ตออึตึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ บอ บอสระอึ บออึบึ อีกครั้งนะคะ บออึบึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ปอ ปอสระอึ ปออึปึ อีกครั้งนะคะ ปออึปึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ จอ จอสระอึ จออึจึ อีกครั้งนะคะ จออึจึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ก กอสระอึ กออึกึ อีกครั้งนะคะ กออึกึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ